นะผมทิ้งท้ายนะครับ ทิ้งท้ายนะครับ ตะกรุดโสฬสมงคลเนี่ยเป็นมหาโสฬสนะ ถ้าเพื่อนมีงบประมาณนะครับ แล้วสามารถใช้จ่ายโดยที่รู้สึกว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับ แล้วเป็นคนชอบเครื่องรางอยู่แล้วเนี่ย ลองดูดอกนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อทองสุขสายวัดสะพานสูงเป็นผู้ปลุกเสก แล้วก็เป็นถ้าเป็นเป็นยุคต้นเนี่ย หลวงพ่อจะเป็นคนจารนะครับ หลวงพ่อจะเป็นคนจารแต่ถ้าเป็นยุคปลายๆเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่หลวงพ่อจารแล้วนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อจะมาปลุกเสกอย่างเดียวนะ อ่าแต่มั่นใจได้ให้เป็นยุคต้นส่วนใหญ่หลวงพ่อจารนะครับถ้ายุคกลางนี่ก็เป็นหลวงตาใหญ่นะ เนี่ย ถามว่านำไปใช้อะไรนะครับตะกรุดเนี่ยพุทธคุณมันสูงค่ามากนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นการเรื่องเป็นเรื่องของคงกระพันแคล้วคลาดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินเรื่องโชคลาภมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ดอกเนี่ยมันมีทุกอย่างแล้วที่สำคัญมากๆเนี่ยมันคือพุทธคุณในด้านของการรักษาคนรอบตัวเราให้ให้ยังอยู่อยู่กับเรานะครับหมายความว่าปกป้องรักษาทุกๆคนที่อยู่ใกล้เรานะครับมันเป็นพุทธคุณที่ ที่ทุกคนอยากจะได้มากมันเลยอยู่ในหนึ่งเบญจภาคีเครื่องรางที่มีแต่คนอยากจะได้ แล้วยันโสรสเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะปลุกเสกได้นะครับผมยกตัวอย่างนะอย่างผมเนี่ยถ้าผมรู้ทุกคำเลยนะเขียนได้ทุกตัวของยันโสรสเนี่ยผมก็ปลุกเสกมันขึ้นไม่ได้นะครับเพราะการปลุกเสกเนี่ยมันต้องใช้สองอย่างหลักๆเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยพลังจิตต้องสูงอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาพลังจิตสูง อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นยากที่สุดคือจิตใจเนี่ย มันต้องสะอาดด้วยครับ จิตใจต้องสะอาดด้วยถ้าสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่สามารถอัญเชิญเทวดาได้นะครับ ไม่สามารถอัญเชิญเทวดาได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย การจำนวนสร้างมันไม่ได้เยอะอะไรแล้วแถมเวลาปลุกเสกเนี่ยนานถึงสามปีนะครับนานถึงสามปีเลย เพราะฉะนั้นจะไม่แพงเลยนะครับถ้าใครมีไป เห็นไหมร้านเก่าๆ ในนี้ก็จะมี ยันจัตุรงค์บังเกิดทรัพย์นะครับเป็นยันทำมาหากินนะ เรียกได้ว่านะครับคงมาพันไม่พอนะแค่คงกับพันไม่พอนะ ไม่อดตายด้วย ไม่อดตายด้วยนะครับ อ่า ดอกนี้ผมมีใบรับประกันนะครับเป็นใบสมาคมที่เชื่อถือได้นะครับที่เชื่อถือได้พลายอยู่ห้าหมื่นใครมีงบประมาณลองดูนะครับ ผงพุทธคุณนี่ก็พอกนะ ผงนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่เดียวผงอะไรมาใส่นะครับ ผงพุทธคุณเนี่ยคือการเขียนผงแล้วก็ลบผงเนี่ย การเขียนผงลบผงคือการใช้ยันต่างๆเขียนขึ้นมาแล้วก็ลบแล้วเข้าไปใหม่อ่ะลองดูนะครับนี่